เนี่ยลุงไทยอยู่นี่ เต้เต้ขี่หลังเลยเต้
นี่เขาต้องห้ามบอกให้ล่องแพ
มันบังคับยาก
ครับผม
เนี่ยมีไฟเนี่ย
นี่มี
นี่นะมีช้างอยู่นี่นะนะครับเรียบร้อยเลย โอ้น้ำพัดพายุ น้ำมันตี
น้ำมันตีเขาได้น้ำมันแห้งเลย จับบาเลยครู บอกแล้วจับบาไว้
เอามากันเอามากันเอามาคนนึงเออ
จับบา เอาสร้างมาก่อนครูเอาสร้างมาก่อนค่อยไปดันเอาคนมาก่อนเอาคนมาก่อน เออ
แม่นมันน้ำมันแห้งหินไหล
ฮะ อืม
หินไหลน้ำมันยังล่ะ
บอกหูหูอยู่มันจะดันแพ้เขา
เออมันเลยดันมันน้ำมันตีกัน
แล้วผู้ใดอีกคนหนึ่งนะคุณ
แตกกัน
นั่น ผู้ใดจะไปอีกละละอุ้ม ใครไปอุ้มแขก
คือมาปล่อยแจกแล้วว่าไอ้คือปล่อยแจกแล้วมา
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ละเอาสร้างปลอดภัยที่สุด เอาสร้างปลอดภัยที่สุดมันยางยากจะน้อยหินมันไหล
เราสร้าง
พอเสือกมาเลยจีเนาะขาด
เสือกเขาไม่ให้
โอ้วาเลนไทน์สร้างผลงานแล้ววันนี้
ไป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  ดูน้ำมันแห้งเลย
แขกแขกเขาเนี่ยสี่คนอ่ะ
ห้าคนห้าคน สี่สี่สี่เนาะ
แขกได้ได้ปูว่าปางเฮาเนี่ย นะโทรห้องเขาหน่อยเนอะว่ามาขึ้นที่ดูดอย บอกว่ากำลังขึ้นมาได้สามคนเหลือคนอยู่เอาช้างไปครับ
โอ้อันตรายเลยปานนี้พัก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาช้างงัดเฮือเอาลูกเอาแขกมาก่อน เฮ้ยน้อง เฮ้ย
มันมาฟังเราพวกนี้
เฮ้ย
มันมาฟัง
มันน้ำมันแห้งไม่ได้ยิน
รอรอมันนี่มันจะมองบอกมันฟัง
ไอ้นี่เดี๋ยวเอาจางปืดเฮือรอกำรอกำไปปืดเฮือ รอให้ก่อน
โอ้ถ้าช้างตระกูลแสนเรามาสมทบอีกเนี่ยโอ้สุดไม่ธรรมดานั่นน่ะ
เราตกใจเราบอยู่ไปเนี่ยก็โตแล้วคนน่ะขนหาย ขนหายหมดแล้วบ้านเขาที่ซ่อนขน
ฮะเป็นคนที่ไหน
อืม โอเคขึ้นมาที่ได้บ่ละไปกันมาไกลๆกันหน่อย มาไปมาเดี๋ยวก็ไปงานแพ้เขา ลงลง ลงดิ ลงครับ